สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ หูนั้นถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญของน้องหมาเลยครับ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์นั้นก็มีลักษณะหูที่แตกต่างกันออกไป บางพันธุ์ก็ใหญ่ บางพันธุ์ก็เล็ก แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามีน้องหมาสายพันธุ์ใดบ้างที่มีใบหูใหญ่และน่ารักครับ และวันนี้ทางช่องเราก็เลยจะพาพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขใบหูใหญ่ แต่โคตรน่ารักครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลย สายพันธุ์แรกนะครับ ก็คือดัชชุน ดัชชุนเป็นที่รู้จักเนื่องจากหลังที่ยาวของมัน และกล้ามเนื้อขาสั้น มีชื่อเล่นสั้นๆว่าหมาไส้กรอกครับ หรือว่าเจ้าไส้กรอกนั่นเอง และยังมีปากเรียวยาว หูยาว และห้อย และหางนั้นชี้ตรงเรียบไปกับแนวหลังครับ ดัชชุนก็เป็นที่รู้จักเรื่องความกล้าหาญ และมักจะสามารถจัดการสัตว์ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าตัวเองได้ครับ มีความภักดีสูง และคอยเฝ้าระวังได้อย่างดี เขามักจะดีกับเด็กๆ แต่ออกเป็นสุนัขที่ฝึกยากหน่อยครับ คนที่ชอบดัชชุนบอกเลยครับว่าน้องมีนิสัยต่างกันตามสายพันธุ์ เช่น ดัชชุนขนยาว จะมีนิสัยเงียบสงบครับ สุขุมกว่าพันธุ์ขนสั้น และพันธุ์ขนหนามักจะชอบออกข้างนอกมากกว่าครับ ดัชชุนเป็นสุนัขที่อาจจะบาดเจ็บที่เกี่ยวกับหลังได้ง่ายครับ เนื่องจากหลังที่ยาว จึงไม่เหมาะที่จะเลี้ยงในบ้านที่มีขั้นบันไดหลายๆขั้นครับ สายพันธุ์ที่ 2 French Bulldog มีลักษณะเหมือนกับรถถังคันเล็ก จุดเด่นของ French Bulldog คือการที่มีหูแบบค้างคาวครับ ตัวเล็กกระทัดรัด กำยำ ขนสั้น สีปกติก็คือสีเทาบนเหลืองครับ สีขาวและสีลาย French Bulldog เป็นสุนัขที่ต้องการเอาใจใส่ครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่คนเดียว เพราะเขานั้นจะได้รับการเอาใจใส่อย่างเต็มที่ครับ น้องหมาพันธุ์นี้ไม่ค่อยเห่า จะเห่าก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์ตื่นเต้นครับ French Bulldog เหมาะกับคนที่มีพื้นที่จำกัด เป็นน้องหมาอพาร์ตเมนต์ที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะไม่ต้องการพื้นที่เยอะ ไม่ชอบวิ่ง แต่พวกเขานั้นชอบเดินเล่นมากกว่าครับ แถมยังกินอาหารไม่เยอะอีกด้วย สายพันธุ์ที่ 3 ปาปิยอง ปาปิยองมีขนยาวและนุ่มดุจเส้นไหมครับ หางเป็นแพรผิวไหว มีสีขาวพร้อมลายสีดำ แดง ส้มแทน หรือว่าน้ำตาลอมแดงครับ เป็นสุนัขที่มีความสุข และชอบทำกิจกรรมนอกบ้าน ตื่นตัว ฉลาด และช่างประจบเอาใจครับ มีชีวิตชีวาและก็ตือรือร้นมาก ไม่ใช่น้องหมาที่ขี้หงุดหงิด ประหม่าหรือว่าขี้กลัวครับ อีกทั้งยังไม่เห่ามาก ชอบที่จะเข้าสังคมกับน้องหมาหรือว่าน้องแมวตัวอื่นครับ และเข้ากันได้ดีกับเด็กๆด้วย นอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการแกะรอย มีความว่องไว และเป็นสุนัขบำบัดได้อีกด้วยครับ สายพันธุ์ที่ 4 Chihuahua ถ้าพูดถึงสายพันธุ์สุนัขที่ได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย หลายคนนั้นต้องนึกสายพันธุ์น้องหมา Chihuahua เป็นอันดับต้นๆแน่ๆครับ เพราะขนาดตัวของเขาที่เล็กทำให้ Chihuahua นั้นสามารถปรับตัวเข้ากับการเลี้ยงในพื้นที่จำกัดได้ดี บวกกับความฉลาดที่เรียนรู้ได้ไว และติดเจ้าของพร้อมที่จะถูกหิ้วไปที่ไหนตอนไหนอย่างเต็มใจครับ ไม่แปลกใจเลยที่ใครต่อใครนั้นต่างหลงรักสายพันธุ์นี้ครับ มีความกระตือรือร้น แถมฉลาด และเรียนรู้ได้ไวอีกด้วย ด้วยนิสัยขี้สงสัยบวกกับความช่างสำรวจของ Chihuahua จึงมักจะเกิดเหตุการณ์ที่น้องหมานั้นแอบลอดซีรั้วออกไปนอกบ้านอยู่บ่อยครั้งครับ และนอกจากนี้น้องหมาสายพันธุ์นี้ก็ยังเฝ้าบ้านได้ดีด้วยครับ ไม่แพ้สุนัขสายพันธุ์อื่นๆเลย เพราะมีเสียงที่แป๋น เพราะเวลาเขาเห่านั้นเราจะรู้ตัวทันทีครับ สายพันธุ์ที่ 5 Cocker Spaniel Cocker Spaniel มีศีรษะทรงกลม สง่างาม ปากกว้างทรงเหลี่ยม หูยาวและเบาครับ หลังลาดไปจนถึงหาง ทำให้น้องหมาสายพันธุ์นี้มีรูปลักษณ์ที่สง่างามผ่าเผย นอกจากนี้ส่วนที่น่าหลงใหลอีกส่วน ก็คือขนที่ยาวนุ่มดุจแพรไหม ที่ยาวคล้ายกับขนนก บริเวณหูและขาครับ อกและด้านล่างนั่นเอง ซึ่งน้องหมาสายพันธุ์นี้เป็นที่รู้จักกันว่ามีนิสัยอ่อนโยน เข้ากับคนได้ดี มีเสน่ห์ดึงดูด และมีชีวิตชีวาครับ นอกจากนี้ยังจัดได้ว่าเป็นสุนัขที่มีพฤติกรรมที่ดีกับเด็ก มีแนวโน้มไม่ก้าวร้าวต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงตัวอื่นครับ แต่อาจจะเฝ้าบ้านได้ไม่เก่งเท่าไหร่นัก เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่ใบหูใหญ่แต่มีความน่ารักในตัวที่ใครเห็นนั้นก็ต่างตกหลุมรักครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆหรือว่าคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม